มาสวนป่าเบญจกิติอีกแล้ว วันนี้เข้าอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน ตรงนี้เป็นสเต็ปอะวิ่งขึ้นก็ดีเหมือนขึ้นเขาเล็กๆ เอ่อ การดูแลสวนป่าขนาดใหญ่นี่ใช้ต้นทุนมหาศาลอะแล้วถ้าจะไม่ให้มันโทรมก็คือ ต้องจ่ายเงินไปเรื่อยๆ เพราะครั้งที่แล้วมามันเรียบร้อยกว่านี้นะ ฝนตกทีนึงต้นไม้เต็มไปหมดเลย ยังเห็นเศษซากร่องรอยของการเก็บงานยังไม่เสร็จ ทัศนียภาพสวยทุกมุมมองเลยค่ะ ที่ราชตฤณมัยสมาคมหลังจากปิดไปต้องนานแล้วก็รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ตอนนี้ก็ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าจะเป็น สวนสาธารณะเช่นกัน ไว้เขาทำเสร็จแล้วก็คงต้องไปเยือนกันสักหน่อยเนาะ ใครชอบวิ่งก็คงสุดสายตาเลยค่ะ มีความสุข แต่วันนี้เอ๋ไม่ไปนะคะ เพราะว่า แดดร้อนมาก ตอนนี้ตัวดำ เดี๋ยวเราวิ่งกลับทางเดิม เพราะว่ามันมีร่มเงาไม้ใหญ่